King Power เข้าใจนักเดินทาง PTT Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ เรากำลังพูดคุยอยู่กับคนเปลี่ยนโลก คุณพรณพันธ์ วงศ์ตระกูล หรือครูนกของเด็กๆชุมชนบ้านสามขาอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนั่นเองครับ ซึ่งครูนกเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการมัคคุเทศก์น้อยประจำหมู่บ้าน ได้ฝึกให้เด็กๆสามารถต้อนรับและนำนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเที่ยวชุมชนของตนเอง ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรถึงอยากฝึกเด็กๆในชุมชนให้เป็นไกด์นำเที่ยวหมู่บ้านครับ
ค่ะนกคิดว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจหรือว่าการทำอะไรสักอย่างมันยั่งยืนนะคะก็คือการส่งต่อค่ะแล้วในรุ่นนกเนี่ยได้รับการส่งต่อมาจากผู้ใหญ่ค่อนข้างดีคือท่านเปิดโอกาสให้เราเข้าไปร่วมเรียนรู้กิจกรรมหลายๆอย่างในโฮมสเตย์ด้วยกันเองอย่างเงี้ยค่ะนกก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเด็กๆมีเวลาเตรียมตัวที่จะเข้ารับงานของเราได้มากขึ้นเขาก็จะสะสมทั้งตัวข้อมูลกระบวนการวิธีการทำงานได้ค่อนข้างดีอะค่ะดังนั้นยิ่งมีเวลาเรียนรู้เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีเวลาพัฒนามากขึ้นเท่านั้นด้วยค่ะ
ตอนนี้มีเด็กๆมาฝึกเป็นมัคคุเทศก์น้อยกี่คนครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ก็จะมีเด็กๆที่เป็นไกด์ประมาณ10คนนะคะแต่ว่าก็จะมาเป็นคนละรูปแบบอย่างเช่นเป็นไกด์ entertain อะไรอย่างเงี้ยชวนพี่ไปกระโดดน้ำแล้วก็มีไกด์ที่ให้ความรู้มีไกด์ที่ช่วยในเรื่องการทำกิจกรรมฐานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รวมๆกันก็เกือบประมาณ10คนค่ะที่อยู่ในระหว่างการฝึกอบรม
เด็กๆอาสาตัวเองหรือครูนกเห็นแววและไปชวนมาฝึกครับเนี่ย
จริงๆมีทั้ง2แบบอะค่ะมีทั้งที่ อยากจะเข้ามาร่วมเพราะว่ามีใจอยากทำด้วยแล้วก็มีคนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะลองเข้ามาทำเถอะเผื่อจะชอบหรือว่าคุณสมบัติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บางคนเนี่ยเขาเข้ามาร่วม train ไกด์แต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ชอบทำไกด์แต่เรามองเห็นว่าเขาจะเป็นคนหนึ่งที่จัดการองค์ความรู้เหล่านี้ได้ดีมาก ก็เลยคิดว่าถ้าให้เขารู้เรื่องบริบทของชุมชนไว้ในวันข้างหน้ามันก็จะง่ายกับการต่อยอดอะค่ะ
จากที่ฝึกเด็กๆมาครูนกมองว่าเด็กที่เหมาะกับการเป็นมัคคุเทศก์น้อยควรมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
นกว่าลักษณะพิเศษของเด็กที่มีความเหมาะสมที่จะเป็นไกด์ได้น่าจะเป็นเรื่องความอยากทำมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาอยากทำเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ว่ามันจะยากหรือว่ามันจะมีปัญหายังไงเขาก็มีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองได้แล้วก็อันที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องความเป็นเจ้าของ เด็กๆบางคนที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เล่าให้แขกที่เข้ามาฟังในเรื่องนั้นเขาก็จะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องดีนะแล้วมันยิ่งแบบดีมันจะดีขึ้นทุกๆครั้งถ้าเกิดเราพยายามทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ต่างหากที่จะทำให้ของเหล่านี้มันมีอยู่อย่างยั่งยืนเราไม่รู้ได้เลยว่าวันหนึ่งสิ่งที่เขาพูดอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความรักอย่างที่นกรู้สึกว่า นกก็รักโฮมสเตย์บ้านสามขานะแล้วนกก็ชอบเที่ยวแล้ววันหนึ่งนกก็อยากให้มันแบบอยู่เพื่อเป็นโอกาสให้กับอีกหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้เด็กที่มีแรงบันดาลใจเรื่อง การรักษาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วพอถึงวันข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้กิจกรรมนั้นมันพัฒนาแล้วก็ยั่งยืนอยู่ได้ในที่สุดอะค่ะ
มีวิธีสอนหรือฝึกเด็กๆยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องไม่เรียกว่าการฝึกเนาะเราเรียกว่าเราคุยกันมากกว่าเราถามเขาว่าเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้มันส่งผลกระทบที่ดีต่อชีวิตเขาอย่างไรทำไมเขาถึงอยากเล่าให้คนอื่นฟัง คือเราคุยกันว่าถ้าเรามีความสุขเราถึงจะส่งความสุขให้กับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คนอื่นรู้ตัวเขาเองก็ต้องเห็นคุณค่านั้นก่อนแล้วเขาจะได้พูดมันออกมาจากใจแล้วก็นำเสนอออกมาจากใจว่าขนาดหนูยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยสำหรับพี่ๆที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานเนี่ยก็น่าจะทำให้มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ทำให้ดีขึ้นได้แล้วก็อย่างหนึ่งที่เรา แนะนำเด็กๆไปก็คือเราในฐานะเจ้าของพื้นที่อาจจะชอบและอาจจะรู้สึกอินกับเรื่องนี้มากแต่ว่าทำอย่างไรให้คนที่มีประสบการณ์แตกต่างจากเราคือเขาไม่ได้อยู่ตั้งแต่การพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นมีความรู้สึกอินเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องมีการวิเคราะห์บริบทในสังคมภายนอกร่วมด้วยค่ะ
เล่าถึงกระบวนการทำงานร่วมกับเด็กๆในการเป็นไกด์นำเที่ยวให้ฟังหน่อยสิครับ
ตอนแรกเนี่ยเราก็มาคุยกันก่อนว่าเขาคิดว่าสถานที่สำคัญในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยคืออะไรจริงๆก็เป็นการระดมสมองอะค่ะมันจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าสถานที่นี้สำคัญมากแต่เด็กๆอาจจะตอบว่าไม่คุณครูก้อนหินที่เรากระโดดน้ำอันนี้สำคัญที่สุดเราก็จะมาคุยกันต่อเอาละอันเนี้ยมันสำคัญกับเราที่สุดแล้วเราก็ให้พยายามเขาคิดในมุมกลับกันว่าแล้วนักท่องเที่ยวล่ะอะไรที่สำคัญที่สุดทำยังไงเราถึงจะเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรากับของเขามารวมกันแล้วให้กลายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราเพราะว่าการนำเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราอยากจะพูดอะไรก็ได้การนำเที่ยวก็คือเราจะพูดยังไงให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยมองเห็นข้อดีมองเห็นประโยชน์แล้วก็เกิดความรู้สึกว่ามันดีจริงๆที่มีของสิ่งนี้อยู่ค่ะ หลังจากที่เราได้สิ่งสำคัญหรือว่าหัวข้อเรื่องที่เราอยากจะเล่าแล้วเนี่ยเราก็มาลงรายละเอียดค่ะว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยมันควรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างในขั้นแรกเนี่ยคงเป็นรายละเอียดที่ ทุกคนคิดว่าควรจะต้องมีแต่ว่ายังไม่ได้เพิ่มเติมว่ามันจะเหมาะสมตื่นเต้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องมีแล้วก็เขียนลงไปก่อนเสร็จแล้ว step ที่2เหมือนกันค่ะเราก็มาคิดว่าเราไอ้เรื่องสำคัญนั้นน่ะมันสำคัญกับเราแล้วมันสำคัญกับคนอื่นหรือเปล่าทำยังไงให้คนฟังรู้สึกว้าวแล้วคนพูดก็รู้สึก ยิ่งตัวเองพูดทุกครั้งตัวเองก็จะยิ่งภูมิใจแล้วก็จริงๆก็บอกเด็กๆไว้นิดนึงว่ามันจะมีระหว่างความภูมิใจกับอีโก้อะไรเงี้ยเราก็จะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือความภูมิใจอันไหนคืออีโก้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆที่สามขาเขาก็คุยกันว่าถ้าเกิดมีคนมาดูงานของเรา100คนเอาไปทำได้สัก10คนแล้วมันดีเขาก็ภูมิใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าบางทีถ้าเรามุ่งเรื่องการทำงานของเราแล้วทำให้ดีที่สุดเราก็จะไม่เสียใจในผลที่มันเกิดขึ้นนะคะ
และวันนี้ครูนกจะนำเด็กๆทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการวางแผนสิ่งที่เด็กๆอยากจะเล่าให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมฟังว่า ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสถานที่สำคัญมันคืออะไรบ้างแล้วมันมีความหมายกับชีวิตเขายังไงวันนี้เขาจะมาลองทำเป็นประโยคค่ะสั้นๆว่าเขาจะมีวิธีสื่อสารให้กับคนข้างนอกรู้ได้ยังไงแล้วก็มันควรจะมีรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะลองไปฝึกพูดจริงว่า สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเราจำได้ทั้งหมดเราเตรียมความพร้อมมาดีทั้งหมดตอนลงสนามจริงเนี่ยมันจะมีอะไรที่มาทำให้เรา ตกใจหรือว่าเปลี่ยนสิ่งที่เราพูดไปได้บ้างแล้วก็ เราคิดว่าการซ้อมเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยพัฒนาเราก็คือปิดจุดอ่อนของเราไปทีละจุดทีละจุดได้เรื่อยๆก็หน้าที่ของเราก็คงเป็นการให้แรงบันดาลใจเขาว่าอย่าเพิ่งท้อถ้าครั้งนี้มันยังทำไม่ดีก็ให้เขารู้ว่าครั้งต่อไปเขาควรจะทำอะไรให้ดีขึ้นค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออันนี้คือแมปที่เราทำกันวันก่อนใช่ไหมคะว่าสถานที่แต่ละที่มีความสำคัญอย่างไรบ้างวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเขียนก็คือ10ประโยคเกี่ยวกับความสำคัญของสถานที่นั้นๆพรุ่งนี้เราจะพูดจริงอย่างเช่นคุณครูเขียนไว้ว่าสหกรณ์มีปันผลอะไรอย่างเงี้ยประโยคเต็มๆของคำนี้ควรจะเป็นอะไรเอ่ย ทุกๆปีสหกรณ์จะมีปันผลใช่ไหมคะโอเค10ประโยคเริ่มเลยลูก
ตอนนี้พวกหนูอยู่ที่ร้านค้าชุมชนของบ้านสามขาค่ะ วัตถุประสงค์ของร้านค้าชุมชนคือ 1. เพื่อให้ชาวบ้านมีส่วนช่วยในการพัฒนาร้านค้าชุมชนของบ้านสามขา 2. ชาวบ้านทุกคนจะเป็นเจ้าของสหกรณ์ 3. เพื่อประหยัดค่าน้ำมันรถในการเดินทางมากขึ้น 4. ร้านค้าอยู่ใกล้บ้านค่ะ
สินค้าต่างๆ ในสหกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่แรกนะครับคือที่ขายน้ำครับ ส่วนที่ที่สองคือที่ขายแก๊สครับ
อันนี้นะคะอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือที่ขายขนมครับ
เราชอบตรงไหนที่สุด
ชอบตรงไหน
ชอบขนมที่สุดค่ะ
นี่คือตู้หยอดเงินปันผลค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านซื้อของเสร็จแล้ว ก็จะนำ ใบกระดาษที่เขียนบ้านเลขที่ แล้วก็จำนวนเงินที่ซื้อของในสหกรณ์มาหยอดตามรูบ้านเลขที่ของตัวเองค่ะ และพอครบ1 ปี พนักงานในสหกรณ์ก็จะนำเงินทั้งหมดที่ขายของได้มาปันผลให้กับชาวบ้านตามจำนวนเงินที่รวมได้ในแต่ละช่องค่ะ
ค่ะสถานีอนามัยบ้านสามขาหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ รักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้น เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องโรคต่างๆ เป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับอาคารสถานที่นะคะ สถานีอนามัยบ้านสามขานะคะ ประกอบด้วยอาคาร ที่ทำการสถานีอนามัย1หลัง บ้านพักแพทย์2หลัง ห้องครัว และก็ลานจอดรถด้านหน้าค่ะ เครื่องมือทางการแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล หรือว่าเครื่องมือการตรวจโรค ยา เวชภัณฑ์ วัคซีน ถังออกซิเจน เครื่องวัดความดัน
การทำงาน ตั้งแต่เปิดปิดของอนามัยค่ะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในวันหยุดราชการ สามารถเรียกรถพยาบาล แจ้งหมายเลขที่ 1669 ค่ะ
สำหรับเด็กๆชุมชนบ้านสามขาแล้ว สถานที่สำคัญที่เด็กๆอยากพานักท่องเที่ยวมาทำความรู้จักก็คือ แหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวและสถานที่ซึ่งผูกพันกับวิถีชีวิตชุมชนของเขา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน สหกรณ์ประจำหมู่บ้าน สถานีอนามัย วัด เป็นต้นครับ อาจจะเป็นเพียงสถานที่ธรรมดาในความคิดของเรา แต่หากเราอยากทำความรู้จักกับตัวตนของชุมชนจริง ๆ การได้มาสัมผัสกับชีวิตประจำวันในสถานที่เหล่านี้ จะทำให้เราเข้าใจผู้คนและวิถีชีวิตชุมชนได้มากยิ่งขึ้นครับ ช่วงหน้ามาฟังบทสรุปแนวคิด และทิศทางการพัฒนาชุมชน บ้านสามขา ผ่านการพูดคุยกับครูนกกันต่อ ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ
เพื่อนๆก็เคยถามว่าความยากที่สุดของการกลับมาทำอะไรใหม่ๆของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรนกเข้าใจว่ามันเป็นความกลัวในใจเราอะค่ะคือเรามีภาพของความกลัวอยู่ในใจมากมายว่าฉันกลับมาที่บ้านฉันเริ่มทำธุรกิจใหม่มันจะต้องเป็นเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ตัวนกมีความกลัวนี้อยู่เต็มเปี่ยมค่ะ